ถัดไปเป็นตัวอย่างที่สามนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องระบบปรับอากาศนะครับ เขาบอกว่า โรงพยาบาลนะครับ ใช้ chiller นะ ชนิดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัน สาม ตัวนะครับ ปกติจะเดินแค่ สอง แล้วก็standby หนึ่งนะครับ ก็เท่านี้ก็รับ load พอแล้วนะครับ รับ load ในช่วง สองชุดนะ อ๋อโอเค คือ สาม ตัวเนี่ย สองตัวเดินเดินอยู่นะครับ ในช่วงแปดโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับ แล้วพอ ห้าโมงครึ่ง ถึงเช้าเนี่ย ถึงแปดโมงอ่ะจะเดินแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อเรียกว่าอะไรกลางคืนมันก็ load น้อยลงใช่ไหมนะครับ เอ่อแล้วก็โอเคเดินแค่นี้มีเครื่องส่งลมเย็นกระจายลมไปอะไรแบบนี้นะครับอ่ะว่าไป ทีนี้เขาบอกว่ากลางคืนอ่ะภาระมันลดลงนะครับ เพราะว่าข้างนอกก็ อากาศก็มีอุณหภูมิลดลงใช่ไหม แล้วภาระก็คือมีคนใช้งานน้อยลง ก็น่าจะลด ventilation air ได้นะครับ เพราะว่า ventilation air มันร้อนชื้นใช่ไหมถ้าลดลงได้มันก็ลดภาระได้นะครับ เขาก็เลยไปวัดข้อมูลมานะครับ อากาศภายนอกหรือ ventilation air ที่เราต้องเติมเข้ามาเนี่ย หรือว่า outside air ตามไอ้ไดอะแกรมที่เราบอกว่าให้นึกถึง ตลอดเวลาเวลาเราพูดถึงระบบปรับอากาศเนี่ยนะครับ ลด outside air เอ้ยไม่ใช่ เอาเอาสภาวะปกติก่อนนะครับ ก็คือเนี่ย outside air ใช้อยู่เท่านี้นะครับ สองพันแปด อากาศภายนอกอุณหภูมิเท่านี้ความชื้นเท่านี้นะครับ เอ่อ อุณหภูมิข้างในที่ตั้งไว้นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ความชื้น ห้าสิบ นะครับ เจ็ดสิบสาม เนี่ยก็จะใกล้ๆกับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแหละ เพราะฉะนั้นแปลว่าข้างนอกจริงๆ มันไม่ได้ร้อนมากนะไอ้แปดสิบ ฟาเรนไฮต์เนี่ยจริงๆ ข้างนอกมันก็เพิ่งจะแค่ ยี่สิบ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ ก็ไปดูข้อมูลก่อนปรับปรุงนะครับ ก็จะมี chiller สามตัวนะ ซี เอช หนึ่ง ซี เอช สอง ซี เอช สาม นะครับ เขาตั้งน้ำเข้าน้ำออกเนี่ยไว้ที่ ห้าสิบ ฟาเรนไฮต์กับจ่ายที่ สี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเป็นทฤษฎีใช่ไหมถ้าเป็นทฤษฎีการออกแบบเนี่ยเขามักจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้า กับ สี่สิบห้า นะครับ แต่อันนี้ถือว่าภาระไม่หนักเท่าไหร่นะ delta T แค่นิดเดียวเอง นะครับ ทุกทีเป็นฟาเรนไฮต์เขาจะตั้ง delta T ประมาณ สิบ แต่อันนี้ delta T ประมาณ หก นะครับ แล้วก็อันนี้ไงพิกัดเขาก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การไหลนะครับเป็นแกลลอน per minute นะครับ ก็ ก็อย่างที่เคยบ่นนะครับ คือบ้านเราเป็นเป็นบ้านเมืองที่ซื้อเทคโนโลยีไม่เคยพัฒนาอะไรเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นทุกหน่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแกลลอน per minute อันนี้จริงๆอยากบ่นนอกเรื่องจังเลยว่ะ คือบ้านเราอะซื้ออย่างเดียวเลยนะ แล้วก็แผนการหารายได้ของประเทศเราอะมันมีแค่เรื่อง ท่องเที่ยว จบเลยใช่ไหมมีแค่ท่องเที่ยวกับส่งออกอย่างเดียวนะมีแค่นี้เองจริงนะแต่ว่าไอการที่เราจะ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อจะสร้าง การหมุนเวียนทางเศรษฐกิจภายในประเทศเราเองอ่ะสร้างนวัตกรรมของเราเองอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะไม่มีอยู่ในนโยบายเลยนะ ขนาดติดโควิดกันระนาวปิดประเทศสองปีแล้วเนี่ย ยังไม่ได้คิดเรื่องการ เปลี่ยนฐานเศรษฐกิจจากการขายการท่องเที่ยวมาเป็น เป็นสร้างนวัตกรรมสร้างสิ่งประดิษฐ์ของเราเองเลยนะจริงๆนะก็แบบ อ๋อไม่ไหวอ่ะ เอ่อ อย่างอันนึงที่มันเป็นช่องว่างที่บ้านเราทำได้นะนอกเรื่องอีกหน่อยนะ ผมว่ายังว่าไอ้แค่เรื่องของการขนส่งมวลชนในแต่ละจังหวัดอ่ะ มันก็เป็นตลาดในการ สร้างงานสร้างเศรษฐกิจที่แบบใหญ่โตมโหฬารแล้วนะนึกออกไหม มันมีแต่กรุงเทพใช่ไหมที่มีรถเมล์ใช่ไหมครับแต่ว่าบ้านแต่ว่าจังหวัดอื่นไม่มีเลยเนาะ มีก็มีแบบเป็นกึ่งกึ่งมาเฟียท้องถิ่นอะไรแบบเนี้ย ที่กำลังจะขึ้นเป็นรูปเป็นร่างก็มีแค่ขอนแก่นใช่ไหมที่กำลังจะทำ รถเมล์ทำรถไฟฟ้า ในขอนแก่นเองอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ทุกจังหวัดนะโหมันจะเป็นตลาดเศรษฐกิจแบบใหญ่โตมโหฬารเลยนะ แล้วก็ถ้าเราสร้างรถไฟ
ทำคล้ายๆญี่ปุ่นไหมครับอาจารย์
ใช่ไงใช่ไงญี่ปุ่นนี่แบบมึงจะไปไหนมึงมีรถไฟไปถึงทุกที่อ่ะบ้านนอกแค่ไหนก็ไปถึงอ่ะนะครับ บนเขาบนอะไรก็ไปถึงหมดอะไรเงี้ย ซึ่งบอกว่าตรงนี้เป็นตลาดเศรษฐกิจที่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะแต่เราไม่ทำเราก็รอแต่ขายการท่องเที่ยวอย่างเดียว ในในหัวผมนี่นึกภาพประเทศไทยนี่แม่งเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนแบบ โสเภณีแก่ๆนึกออกไหมขายจนไม่รู้แม่งจะขายอะไรอีกแล้วอ่ะนึกออกไหมครับก็ ก็นั่นแหละก็ก็บ่นกลับมาต่อเรื่องพลังงานนี่เดี๋ยวจะไม่จบ อันนี้คือก่อนปรับปรุงนะครับ ความสามารถในการทำความเย็นคือเท่านี้นะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าตันนะครับแล้วก็กินไฟเท่านี้นะจำเลขตรงนี้ไว้นะครับพวกหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าตรงนี้นะจำเอาไว้นะครับ ทีนี้พอเขาวิเคราะห์ใช่ไหมเขาบอกว่างั้นเราตั้งน้ำเย็นให้มันสูงขึ้นหน่อยดีกว่าเว้ย สี่สิบสี่เป็นสี่สิบหกเลยแล้วกันนะเอาแค่สองฟาเรนไฮต์หรือว่า ตีเป็นเซลเซียสก็ประมาณหนึ่ง คือคือเวลาคุณเทียบสเกลคือ หนึ่งจุดแปด ฟาเรนไฮต์ใช่ไหมจะเท่ากับ หนึ่งองศาเซลเซียสอะนะครับโดยประมาณเนาะ เอ่อก็เนี่ยครับก็คือไปตั้งช่วงกลางคืนนะครับช่วงที่โหลดน้อยๆอ่ะเราก็เพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป ถ้าคุณเอาไปเทียบกับคาโนที่เราคุยกันเมื่อกลางๆชั่วโมงเนี่ย ก็เหมือนกับคุณกำลังเพิ่ม ที แอล ใช่ไหมเพิ่ม ที แอล มันก็ช่วยให้ work net ที่คุณต้องจ่ายเข้าคอมเพรสเซอร์น้อยลงนะครับ อ่ะเราก็ไปวิเคราะห์ครับเนี่ยจากนี่แหละ ไอ พี เอช diagram คุณนี่แหละนะครับ ปรากฏว่าวิเคราะห์ตามทฤษฎีเลย ถ้าเกิดเราเพิ่ม ที แอล ขึ้น หนึ่ง องศาฟาเรนไฮต์ จะทำให้ประสิทธิภาพของเราอ่ะดีขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ายก ที แอล ขึ้น สอง ฟาเรนไฮต์ก็จะทำให้เรา ประหยัดได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็เลยเอา สามเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นที่ตั้ง นึกออกไหมว่าเขาทำอะไรเนี่ยตรงนี้ ผมผมขอย้อนไปให้ดูนะ เขาพูดถึงหน้านี้อยู่นะ แบบที่ผมพูดให้คุณฟังตอนแรกเลยอะ ที่ว่าอะไรนะ เนี่ยที่ว่าถ้าเกิดคุณ ไม่สามารถไปตรวจวัดหน้างานได้จริงๆเนี่ย คุณประเมินทางทฤษฎีด้วย พี เอช diagram แบบนี้ก็ได้นะครับ ตามอุดมคติอะ แล้วก็ดูว่าถ้าไอ้ไอ้ข้างล่างเนี่ยขยับขึ้น สาม ฟาเรนไฮต์เนี่ย ซี โอ พี คุณจะดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันออกมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แบบที่เขาวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับ กลับไปดูตัวเลขต่อนะครับ อ่ะก็คิดว่าประหยัดได้ สามเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยเอาตารางเมื่อกี้แหละมาคำนวณดื้อๆเลยนะครับ ว่ากำลังไฟฟ้าเนี่ยที่เมื่อกี้เราบอกว่าให้จำตรงนี้ใช่ไหม ที่ว่าเอาไม่ต้องจำนี่หว่าเขามีตารางให้เห็นละ ก่อนปรับปรุงก็คือ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้า ใช่ไหม พอพอดีขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะเหลือเท่านี้นะครับ หนึ่งร้อยสอง เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสอง นะครับ ก็เท่ากับว่าเนี่ย ประหยัดกำลังไฟฟ้าได้ ตัวละ สาม กิโลวัตต์ ดูเหมือนน้อยลองคำนวณดูซิว่าคิดเป็นพลังงานได้เท่าไหร่นะครับ ชั่วโมงใช้งานที่เราเพิ่มองศาขึ้นมาเนี่ย ทุกวันเนี่ยไอ้นี่มันกี่ชั่วโมงเนี่ย สองทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ย สิบเอ็ดชั่วโมงใช่ไหม สิบเอ็ดชั่วโมงแล้วมันกี่วันต่อสัปดาห์กี่สัปดาห์ต่อปีเนี่ยนะครับคูณออกมาได้เท่านี้ เอาไปคูณไอ้ที่ว่าสาม สาม สามที่ลดลงได้นะครับก็ได้เท่านี้หน่วยต่อปี นี่ค่าไฟยังโบราณอยู่เลยนะยังสองบาทอยู่เลยก็เท่ากับประหยัดได้เท่านี้นะครับ อันนี้คือแบบไม่ต้องลงทุนเลยแล้วก็ประหยัดได้เท่านี้ทำไมเราจะไม่ทำใช่ไหม แต่ว่ามันมีข้อคิดอยู่นิดนึงนะครับคือ การที่เรายกอุณหภูมิตรงนี้ขึ้นเนี่ยมันต้องระวังว่า ผิวของคอยเย็นน่ะมันจะ ดึงความชื้นไม่ออก จำได้ไหมที่ว่ามันอาศัยว่าผิวเย็นจะต้องมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดน้ำค้างใช่ไหมครับมันถึงจะทำให้ ไอน้ำในอากาศมันควบแน่นเป็นของเหลวและนั่นคือการกำจัด latent load ของคอยเย็นนะครับแต่ถ้าเราคอยเย็นเรามีอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับ เอ่อมันจะดึงความชื้นไม่ออกนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับ ก็น่าจะจบแล้วมั้งสำหรับอันนี้อ๋อมีมาตรการติ่งอีกนิดนึง ของไอ้ตัวโรงพยาบาลอันนี้นะครับช่วงกลางคืนเขานอกจากเขาปรับอุณหภูมิน้ำเย็นให้สูงขึ้นสองฟาเรนไฮต์แล้วเนี่ย เขายังมาลด flow อากาศ ลงให้เหลือแค่หนึ่งในสี่นะครับ อัตราอากาศที่ลดลงนะครับคือเท่านี้ สองพันหนึ่งร้อย ซี เอฟ เอ็ม นะครับ แต่เดิมมันเท่าไหร่นะ สองพันแปดร้อย ใช่ไหม ลดลงเหลือแค่เจ็ดร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลดไปเท่านี้ สองพันหนึ่งร้อย นะครับลดไปสามในสี่นะครับ อากาศที่เข้านะครับ อุณหภูมิความชื้นที่เขาให้มาตอนแรกไปเปิด enthalpy ได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ในห้องเราที่คุม คุมอากาศที่เจ็ดสิบสามฟาเรนไฮต์กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบห้าฟาเรนไฮต์นะครับ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้นเนี่ยเราจะเปิด enthalpy ได้เท่านี้ สังเกตหน่วยด้วยนะครับมันไม่ใช่ ไม่ใช่กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะ ถ้าเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเลขตรงนี้เรามักจะเห็นเป็นแบบห้าสิบ หกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอเป็น บี ที ยู ต่อต่อปอนด์ก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งนะครับ อ่ะภาระลดลงเท่าไหร่นะครับก็อันนี้เขาใช้สูตรลัดนะครับคือ สี่จุดห้า คูณ ซี เอฟ เอ็ม แล้วก็คูณ Delta Enthalpy นะครับ ก็ได้เท่านี้ตันนะครับ กิโลวัตต์ต่อตันนะครับของหลังปรับปรุงเนี่ยมันเป็นเท่านี้เพราะฉะนั้นก็ convert มาเป็นตรงนี้ได้ว่าเป็นกำลังไฟฟ้าที่เราประหยัดได้ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปคูณชั่วโมงใช้งานนะครับก็เลยกลายเป็นพลังงานที่ประหยัดได้นะครับ คูณเท่านี้บาทต่อหน่วยก็ได้เท่านี้นะครับเพราะนั้นสองก้อนใช่ไหม สองหมื่นห้า สองหมื่นแปด นะครับบวกกันก็ได้ผลลัพธ์ตั้งห้าหมื่นกว่าเนาะ เกือบเกือบหกหมื่นทั้งโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ งั้นส่วนของระบบปรับอากาศเนี่ยเราจะจบตรงนี้นะครับ